กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หนุ่มขับเก๋งถูกล้อรถพ่วงหลุดกระเด็นทะลุกระจกรถพังยับ แต่รอดปาฏิหาริย์คนแห่ส่องทะเบียน Facebook ข่าวสารเมืองปราการ V2 ได้มีการรายงานภาพอุบัติเหตุ เมื่อเวลา 20:30 น.วันที่ 17 พฤศจิกายน 66 ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูและตำรวจทางหลวง เข้าให้ความช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจำนวน 3 ราย ซึ่งยังเคราะห์ดีที่บาดเจ็บไม่มากนัก จากอุบัติเหตุมีล้อรถบรรทุกพ่วงเทรลเลอร์ล้อหลังหลุดไปใส่หน้ารถเก๋งคันหนึ่งในขณะที่กำลังขับ ขี่อยู่บนถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกทล9 ช่วงหลักกิโลเมตรที่ 50 ทิศทางมุ่งหน้าบางปะอิน จากการตรวจสอบผู้บาดเจ็บชาย 1 หญิง 2 บาดเจ็บไม่มาก จึงนำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงเพื่อให้แพทย์ตรวจร่างกาย ขณะที่จุดเกิดเหตุพบรถเก๋งโตโยต้าสีขาวจอดอยู่ในสภาพกันชนด้านหน้าหลุดพังเสียหาย ส่วนอีกคันที่เจ้าหน้าที่ถึงกับตะลึงก็คือรถเก๋ง MG ทะเบียน 1957 คันหนึ่งจอดอยู่สภาพด้านหน้ามุดเข้าตัวหางพ่วงรถบรรทุกโดยมีล้อรถบรรทุกคู่กรณีขึ้นไปเกยอยู่ที่กลางหัวเก๋งด้านหน้าของรถเก๋งในสภาพที่ล้อคาอยู่ตรงหน้ารถช่วงเบาะคนขับพอดีพอดี ซึ่งจากการตรวจสอบคนขับรถคันนี้พบว่าเจ้าตัวบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น มีเพียงเศษกระจกที่แตกกระเด็นใส่และไม่ถูกแรงกระแทกจากล้อรถพ่วงแต่อย่างใดจนหลายคนต่างตั้งคำถามว่ามีของดีอะไรหรือไม่ถึงรอดตายราวปาฏิหาริย์ในครั้งนี้ สอบถามคนขับรถเก๋งที่ล้อรถพ่วงเกยหัวเก๋งคาซากรถอยู่นั้น บอกว่าตนเองกลับมาจากทำงานย่านสมุทรปราการและกำลังขับรถเก๋งกลับที่พักย่านรามอินทราระหว่างทาง ก็ขับมาตามปกติและใช้ความเร็วไม่มากจนกระทั่งมาถึงที่เกิดเหตุสังเกตว่ามีล้อรถบรรทุกหลุดวิ่งไปชนกับแบรีเออร์เกาะกลาง จากนั้นล้อคันดังกล่าวกระเด็นพุ่งเข้าหาหน้ารถของตนเองอย่างรวดเร็วจนไม่สามารถหักหลบอะไรได้ทัน พอถูกพุ่งชนก็เหมือนภาพตัดไปแล้ว รถเสียหลักไปชนรถเก๋งสีขาว ก่อนจะพุ่งเสียบคาที่หางพ่วงเทรลเลอร์ ซึ่งจากเหตุการณ์ดังกล่าวยังถือว่าเคราะห์ดีมากๆที่จังหวะที่ล้อหลุดออกมานั้น จนมาปะทะชนกับรถของตนเองนั้น เป็นจังหวะที่ตนเองขับมาไม่เร็ว หากชนความเร็วมากกว่านี้อาจจะถึงปะทะเสียชีวิตคาซากรถก็เป็นได้ จึงอยากฝากเตือนผู้ภัยกับผู้ใช้รถทุกชนิดหมั่นตรวจสอบสภาพรถให้พร้อมใช้งาน โดยเฉพาะรถบรรทุกที่มักเกิดเหตุการณ์ในลักษณะเช่นนี้บ่อยครั้ง ทะเบียนรถ MG 1957 ขอบคุณมุมข่าวค่ะ